จากปากช่องไป สู่เมืองวิไลหัวใจมาด่วนลืม
นอนเสียเถิดเอวกลมเยือกเย็นสายลมโชยมาพลิ้วอ่อนหลับเสียเถิดนาอย่ามัวอาวรณ์แทนพี่แทนหมอนหนุนนอนนิทรา
และโรงเรียนที่ได้แชมป์ประจำฤดูร้อนปีที่หก ได้แก่
พบกับความสนุกครั้งมโหฬารฉบับ Workpoint ในบรรยากาศงานวัดในงาน Workpoint Festival แปด เก้า สิบ กรกฎาคมนี้ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม ณ อาคาร Challenger สอง เมืองทองธานี ตื่นตาตื่นใจกับงานวัดไทยจีนญี่ปุ่น กระทบไหล่ดาราศิลปินอย่างใกล้ชิด พร้อมชิมและช็อป ร้านค้าร้านอาหารชื่อดัง
อย่าลืมมาโซนงานบุญนะครับ เพื่อไหว้พระเก้าวัด และฟังธรรมะจากพระนักเทศน์ชื่อดังที่นี่ครับ
สนับสนุนโดย